แม้ ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้เธอแต่เธอ ก็ถอยไปไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิม อยากให้เธอรู้สักอย่างเราอยู่ห่างเกินไป เธอวางตัวกับฉันที่ไรเหนื่อยใจไม่อยากทวงถาม จากที่เคยใช้เวลาเนิ่นนานทุกอย่างเท่าเดิม แล้วทำไมไม่คิดเพิ่มเติมเธอเว้นทางเดินเพื่อใคร แม้ ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้เธอแต่เธอ ก็ถอยไปไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิม ต่อ ตะวันนี้จะบอกบอกกับใจว่าไม่มีเธอ เพียงลืมเธอคนไร้หัวใจ จะไปจากก่อนจะสาย แต่ จะมองหาสิ่งใหม่ให้ใจที่เคยร้าวรานขอเพียงคนคนที่ต้องการตัวฉันได้มากกว่าเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมหมูแฮมครับนราพงษ์ปราโมทครับผม
เนื้อหมูแฮม
พี่หมูแฮม
ครับผม
อืม
ร้องอาชีพอยู่หรือเปล่า
เอ่อมันไม่ถึงกับอาชีพแต่ว่าก็เอาไว้เอาไว้กินข้าวครับ
ฮะ
แบบว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา มาถึงจุดนี้ได้ครับใช่ครับ
อ่า
ไม่
ใช่
ไม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คือ เอ่อเล่นดนตรีเพื่อเอาตังค์มากินข้าวนั่นแหละครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอาชีพป่ะครับน่าจะใช่นะครับแต่ว่าผมยังไม่แบบว่าขนาดอาชีพไงครับ
เออคุณครับ
แบบว่ายังไม่โปรยังไม่
เล่น
ไม่ไม่ผมเข้าใจ
โปรครับ
เขาเรียกว่าเล่นเล่นเพื่อ
เข้าใจแล้ว
อ่า
ความอยู่รอด
ใช่พี่หมูพี่หมูแฮมบอกว่าพี่หมูแฮมเนี่ยเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยแหละแต่ว่าก็ไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นมืออาชีพ
อ๋อ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ยังยังถ่อมตัวอยู่ไง
อ๋อ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับผม
เอ่อจะเชื่อไหมเนี่ยถ้าพูดไป อ่ะพี่เดาดีกว่า
สามหกอ่ะ
อ่าฮะพี่โจ
สี่สิบสี่สิบห้า
อ่า
สามสิบสอง
โอ้
ล้อเล่นล้อ
สามสิบสอง
ฮะ
เล่น
สามสามสิบสอง
เอ่อยี่สิบสองครับ
ฮะ
เฮ้ย
อันนี้มีหนวดไงครับจริงๆแบบว่าผมพยายามทำให้มันแบบว่าเกรงขามนิดนึงเพราะว่าต้องสอนดนตรีเด็กน้อยๆด้วยครับใช่เพราะว่า
อ๋อ
อ๋อสอนดนตรีด้วยครับ
อ๋อ
จะดูเด็กใช่ครับ
สอนอะไรครับ
สอนเปียโนครับ
อ๋อสอนเปียโนโอ้นี่เป็นครูเปียโนโหน่าสนใจ
ครับ
ไว้หนวดเพื่อ
มาก
แบบว่าตอนแรกไว้ผมยาวครับตอนนี้มัน
สอน
มันเปลืองยาสระผมครับผม แล้วก็เลยไว้หนวดแทนไม่ต้องสระ อันนี้อันนี้จริงๆครับ
เออ
<laughs> ใช่ใช่มัน
เขาบอกว่า
แล้วเอาแชมพูเอาแชมพูมาสระหนวดแทนอย่างเงี้ยเหรอ
ดูแลยากครับมันดูแลยากใช่ <laughs> ใช่นิดเดียวไงครับใช่
<laughs> เสียงหล่อมากเลยนะเสียงแบบเสียงเสียงเท่าอายุคุณน่ะ
อ่าครับผม
ยี่สิบสอง
อ่ะ
ครับผม
อยากอยู่ทีมโค้ชก้องหรือโค้ชสิงโตครับ
ผมก็จริงๆผมคิดมาจากบ้านนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า
อ่า แล้วแล้วที่คิดมาหันมายังฮะ
หันมาแล้วครับผม
โอ
อ่า
อ่า
้
อ้าว
ก็ไม่ต้อง พูดอะไรแล้วล่ะก็เอาเลย
ไม่คิดจะเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยพี่
มันมีมันมีแบบว่า มันอะไรก็เปลี่ยนกันได้ครับผมว่านะ
อ๋ออะไร
ใจคนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ครับใช่
เออ นี่
อ๋อก็คือยังยังยังเปลี่ยนใจได้อยู่
อ่ามีเปลี่ยนใจได้อยู่ครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ผมจำจี้มะเขือใบเขียวไปแล้วครับ
มามจี้มะเขือใบเขียว
ใช่
โอ้ย
ใช่
ใครใครได้ไอ้นี่ไปจะคุยรู้เรื่องไหม
โอเค
มันจะพาจะสอนมันจะรู้เรื่องไหม
โอเคนะครับผมเลือกแล้วครับผมเลือกแล้ว
พาไปออกนอกเรื่องไหม
ผมเลือกแล้วครับจริง
โอ้ย
ไม่
จริงๆผมเลือกพี่ก้องมาที่บ้านแต่ว่าผมเลือกจำผมจำจี้เมื่อกี้ได้พี่สิงโตนะครับผมก็เลยเลือกพี่สิงโต
อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ผมครับโอ้ย ไปเล่นจับจี้มะเขือเขียวกัน
<laughs> ซีมันเกิดเขียว
ต้องไปฝึกคุยกันเดี๋ยวที่สำคัญเลยต้องไปฝึกคุยกันนะเดี๋ยวคุยแต่สุดยอดมากขอบคุณครับ ครับ ครับ จับจี้มะเขือใบเขียว